อืมชอบมันรอดเออมือจะพุ่งนี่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 ไปตองกล้วยนะนี่
ต้ม แกง แกงปลาคอใหญ่
อืม
อื
พอพอพอมันหล่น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 มัน
โอ้
ม
หล่นมันหล่นมันหล่นมันหล่น
โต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  สาสาสา
น้ำ น้ำล้นแล้ว
อ๋อ
มาเลยกินข้าวแรงพี่น้อง
ชิมก่อน
ต้มปลาคอใหญ่
โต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 
ขึ้นมาพี่นะ กินแล้วจะกินอีกมาวิ
ได้หนึ่งได้ดองไว้กินยังล่ะ
กินข้าวเด้อผู้อยู่เทิงเด้อ ต้มปลาคอใหญ่
ได้ดองไว้กินเลยดิ
กินแล้วล่ะบ่ <laughs> เจ้าของเงินมันกินแล้วล่ะ
ใช่บ่ โอ้โหหักอยู่
ต้มปลาคอใหญ่
อืมเอามาใส่หม้อต้ม
<laughs> ครับผมมันพูดว่า สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อหลังจากเมื่อวานนี้เราไปหาปลากับหาเอี้ยนแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะหลังจากตื่นนอนมาแล้วเราก็สิออกเดินทางไปหาอีกอยู่ห้วยเก่าอยู่หนองเก่าเอาหลายขนาด <laughs> เมื่อวานนี้ก็ว่าเอาหลายแหละมื้อนี้ยังไปเอาอีกอยู่ ออกหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเดินทางมาไกล เดินทางมาไกลแน่ก็เอาให้คุ้มแน่จักหน่อย เมื่อคืนนี่เย็นเย็นพี่น้อง แล้วมื้อเช้ามาน้ำหมอกตก สงสัยมันสิร้อนมื้อนี้นะ น้ำหมอกตกมันคือสิร้อน
คนแดดด้วย
เอาทักทายเนี่ย
สบายดีทุกคน
ม่วนอยู่บ่นอนอยู่นี่
มัว
เป็นจั่งใดนอนนอนหลับอยู่
หลับ
บ่ต้น บ่ต้นนอนดึกแล้วบ่ต้น กำลังสิเดินทางไปพี่น้อง ขี่รถไถไปคือเก่าเพราะว่าถนนหนทางเข้าป่ามันก็ เหมาะสำหรับรถไถอยู่แล้ว
ต้องเกาะได้นี่
อ่ะขึ้นเลยขึ้นเทิงเลย
ต้องเกาะเป็นเน็บแอลได้นี่
บรรยากาศอยู่บ้านนั้นเขาเจ้านี่ก็คือคือกันกับบ้านเราเลยพี่น้องเป็นอันบ้านโคก
ต่างกันหน่อยนึง
อ่ะแตกต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆต่างหม้องใดต้น
ต่างว่า ต่างแต่ว่าเข้าบอดี้
<laughs> บ้านเขาเจ้าน่ะเจริญเดะมันอันนั้นอยู่ใกล้ทางใหญ่พี่น้อง ทางเหล็กที่เก่านี่ได้ยินแต่เสียงรถเราออกไปประมาณอันบ่ฮอดกิโลดอกก็ฮอดทางใหญ่แล้ว ถือว่าเป็นบ้านที่ว่าเจริญกว่าทางเราอยู่ เจริญกว่ากันหลายอยู่ ไปเดินทางพี่น้องบัดนี้ได้เวลาแล้วไปสวย ปลาค่อสิบ่กินเบ็ดบ่ต้น วานนี้ได้เอี้ยนกับ ปลาค่อเมื่อวานนี้แล้วก็อิหยังอีกต้น กับหมักหอยเนาะได้อยู่สามอย่างมื้อนี้ก็กะว่าสิไปเอาหมักหอยอีกลุงเลาติดใจหมักหอยแรง
เว้ยเราไปหอเราแก่ส่งก็ลุยเลย
ย่อไม้ย่อไม้ขึ้นมาจนบ่เห็นไม้แล้วอะมีแต่หมักหอยแล้วอะ
ดับเลย หูหูอะไรจึงเรียก
<laughs> หมักหอยมันหลาย
หูอะไรจึงเรียก กอบมือเลย
แต่ว่าหนทางนี่รถไถเข้านี่จนบ่ได้ ตอนนี้อั่นหามหมักหอยขึ้นมาใส่อั่นรถอีกเทื่อหนึ่ง
ขา เอาครบแล้วเรา
ขึ้นรถขึ้นรถไปนี่
เราบ่ได้แล้ว
มีแต่ควันเขาเจ้าเผาถ่านพี่น้องเอ้ยแนมไปทางใดกะ เฮือนใกล้ๆกันแล้วก็เผาอยู่ควันอยู่ตลอด
เอ้ย
ปล่อยด้วยนะ
บอก เห็นแล้วจับเด้อ เห็นเห็นอะไรจับเลย ก็หาจับไปหมดเลย
ไอ้ที่ไหนเราเราจะเบิดมาเก็บไปแล้ว
ฮอด
เออ
มาหาปูหาปลาเพราะว่าอันอันนั้นนกล่างล่าง
อาหารเที่ยงพี่น้อง ปลาสูตรกับปลาข่อ แล้วก็ ขัวนก กินขัวนกนำ เป็นได้ต้นเมื่อยอยู่บ่
เมื่อย
มันมีสักต้น
สองมือ สองมือเต็มเต็มพี่น้องเอ้ยอันนี้คือฮอด
เพราะว่า
กายกายขวบมือหนึ่งแล้วใกล้สิฮอดสองมือแล้ว อ่ามื้ออื่นเช้านี่ก็ฮอดสองมือแล้วเฮามาอยู่นี่นะ อันแถวแคมป์พังน้องนี่มีแต่ห้อยซุมเฮาเบิดจนเกลี้ยงเบิดหนทางนะเที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> บ่จักไปหาปลาบ่จักไปหาเอียน ก็มื้อนี้ก็หานั่นหานี่ก็ได้หลายอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนหาถ่ายแต่ตอนหามักหอยเพราะว่าต่างคนต่างหาพี่น้องมันบ่มีทักมันบ่มีผู้ถ่ายให้คันสิถ่ายนำหานำก็อย่ามันบ่ได้ <laughs> จะได้ก็ขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อถ้าเบิ่งตอนกินเอาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานมื้อ มื้อเช้านี้ ประสูตรแล้วไว้เทิงบ่ <laughs> เย็นก็อยู่นี้บ่
อืม
อืม
ลองต้องโลกแต่เอียนก่อน
แก่แล้วเหรอเขายากเลย แก่ง่ายหรือเปล่า ง่ายอยู่ มามาเบิ่งนำกันพี่น้อง ปอทุมันบ่เห็นมันมีแต่น้ำเห็นแต่หัวเอียนนี่ปลอปลออยู่
ฮะ
เห็นแต่หัวเอียนเหรอปลอปลออยู่ ตายแล้วไปจักตัวนี้โอ้ยังยังอยู่
โอ้ยตายนะ
ปลาขอในละลายแต่ประมาณจักโลกี่
อืมประกอบมันสามสี่โลบ่อยู่แล้ว
สามสี่โลนำบ่อยู่
ที่ยังกินก่อนเลย
อืม
ลวกมือ
มันห่อน
ไปใส่น้ำซุปไหม
ใส่น้ำซุปไหม กับมันนกตก
เอาหน่ะมาใส่ไหมต้นให้เต็มบ่เฮีย
กำลังสิได้กินหมอความ
หมอความ
<laughs> มองความ
ต้นเห็ดอะไรอีกแล้ว ลุยน้ำทิ้งจับเจ็บมีโต
เบิ่งมาคอยเราเอาพี่น้อง เราลงไปเอามาคอยหักปิ้งจับเด้ผู้ใดย่านปิ้งเนี่ยเอาบ่ได้มาคอยนี่ ผู้ใดลงไปแช่น้ำนี่ปิ้งจับอืม
เราลุยอย่างเดียว เราลงไปแส่รถแล้วนะฮะ
ปาดโธ่ กินอะไรเบิดคนเดียวนี่ก็ คนเดียวนี่ก็กินบ่เบิดแล้วเบิ่งพี่น้อง ปาดโธ่ หลายก็หลายอีหลีหรอ
ไม่ลำหนึ่งเนี่ยหม้อแกงหนึ่ง
ไม่ลำหนึ่งก็เลือกกินแล้ว เบิ่งพี่น้องความหลายนะ
อืม
ปาดที่โธ่
ตัวหนึ่งไม่ลำหนึ่ง
หมุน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 
อันใหม่อันหนึ่งนะ
โมเมนต์ว่ามีแต่ขางเดียวได้
หอบ
สามร้อยหกสิบองศาเลย
<laughs> หอบผู้
อ่ะตั้งใส่นี่เลยจะลูบลงเลย
เออ
จึก บนบ่มีผู้ตีกระสอบให้เนาะ อืมขู่ข้างนอกมัน
<laughs> เอาได้เบิด
ข้าวเขายังลายอยู่บ่ยังลายอยู่
โอ้ยเบิด
มาเด้อกินข้าวพี่น้องปลาเผา ปลาเผากับย่างนก
เผาป่า
มันมีใบตองเนาะ อืม
อืมอร่อยไง
ปลาคอยจะชุกกับแต่อีกที ปกปกปกอยู่ ที่ไร
อืมงานไหมครับ
นี่ มันแต่ปลาเผาทั้งนั้นเลย
เขาเก่าใครอยู่ปลาปีกเบิ้งซีมากัน บวกหลายคนเนาะ หลายคัน คือไม่ใจ อืมคือเป็นอันนี้อ่ะ
น้ำเต็มเด้น่ะมันก็ออกอยู่
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้องมางมมาหอย มาหอยจูบมันลายแฮง หลายๆเติบแล้ว น้ำในกระสอบที่เป็นอันนี้เนาะมาเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องว่ามาหอยจูบมันลายส่ำใด เดี๋ยวสิให้เบิ่งอยู่ใต้น้ำ ถ้ามันสิเห็นเลยในกล่อง หลากหลายอีหลีมาหอยจูบ อยู่น้ำใหม่นี่กระปั๊มอยู่ หลายสุดแล้วมองนี้นะ มันสิกำขึ้นให้เบิ่ง กำมือเดียวมันก็ได้บ่หลายปานใด บ่อยากงมพี่น้อง ลูบไปโลดน้ำใหม่ ถือว่าหลายอีหลีหม้องนี้นะ หลีกน้ำก็แม่นมื้อนี้นะงมหอยก็แม่น สองอย่างเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องจักสิเห็นหรือบ่แหละอยู่ใต้น้ำ เห็นอยู่บ่พี่น้อง มืดก็ดอกอยู่พื้นน้ำกัน มันตะเวนมันส่องลงบ่ฮอด อืมหลายอีหลีดึกขึ้นโคกแล้วเก็บเอาสิได้อยู่บ่ เออดึกขึ้นโคกให้เก็บสิได้อยู่บ่ หอยนี่อ่ะเดี๋ยวเอากระสอบไว้เทิงก็ได้เดี๋ยวสิฮุบขึ้นไปได้ มันอัน น้ำมันบ่ออกกระสอบ สิให้บ่ต้นเป็นคนนั้นถ่ายเทิงให้เพิ่นถือกระสอบเฮาสิงมอยู่ลุ่ม เอออยู่ดีตื้อ ตื่นตื่นมาสั่น น้องหอยก็คือเฮ็ดบดนี่แหละเกิดในคอนบ่ เหี่ยเบิ่นเลยจ้ะ
ยัง คอยลากขึ้นเลย ทางบัวมันลายผัด เก
นี่ ทำลายนะ คอนเดียวแบบว่าพอกินเลยนะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นได้ไหม
พี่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  เอาเขา เออ
นี่ทายข้างพูดก็ได้ โอ้ยังขับอยู่เลย ผู้ใดมาหอย <laughs> มาเอารถผู้ใดมาหอย
ไปเฮ็ดอีหยัง
ยืนแนะนำไม่แต่อยากล้ม อ๋อเธอลายรีมาหอย
คอยเก็บเลย
ยำลงมาไกลๆเลยบัดนี้
คอยเก็บ
โคบโคบลง อ่ะเราสองคน พอกินแล้วเราสองคนเนาะสองเฮือน เอาเอามากินก็ได้ครับ คอนเดียวก็กินบ่เบิดพี่น้อง นี่คือเฮ็ดบดออกดอก
อืมเหียทำก็มี
คอนเดียวก็พอแล้วนะตัวเนาะ
อืม
มันลงเก็บไว้น้ำหลัง เอาเอาหมักหอยในคอนนี่นะข้อดีกะ มันสิบ่มีหมักหอยเน่าเนาะตัวเนาะเพราะว่าหมักหอยเน่ามันสิจับคอนบ่ได้เด้
มันก็แนว
<laughs> กันเฮางมมันพังนะ เฮาบ่ได้เลือกมันก็สิเป็นหมักหอยเน่านำเวลาเฮาเอามือแต่อันนี้บ่เน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมักใหญ่ๆมีเบิดหมักน้อยหมักใหญ่ ลาบใส่หมักจอง กินลาบหมักจองเนาะเมื่อเนาะ หาซื้อหมักจองมาลาบอีก เฮาได้วัตถุดิบเลยเด้ ได้หมักหอยแล้ว
ไปเที่ยวที่
มาพออัน คนเวียดนามเขาเจ้ามาหาเอียนมาเบิ่งวิธีเขาเจ้าหาทุกคนว่าเขาเจ้าหาแบบใด เฮาเบิ่งนี่คล้ายๆกันเอาเบ็ดแหย่คือกัน <laughs> เอาเบ็ดแหย่คือกัน
Có mi ý mi
บ่มีเนาะ
Ừ.
เราหาก็ได้สองตัว สองตัวน้อย อืม อันนี้เอายังเอามาหอยป้าของมันใหญ่ๆหนึ่ง มานี่เนาะได้สองตัว
Che câu uh, cá đi câu họ liêu rồi.
อันนี้มาพอคนเวียดนามเพิ่นก็มาหาเอียน
Hết rồi.
ถึกเอียนแล้วทุกคน เราถึกเอียนแล้ว <laughs> โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ อ๋อตัวใหญ่เลย อ๋อ อ๋อตัวใหญ่เลย อืม มันมันมัน ได้ละ ได้หลายแห้งพี่น้องเลยเอาใหม่มาค้อนเอา นี่บ้านมาย่อมึงดู ย่อได้อยู่บ่
รถ
ใครจะเอารถไถมาเนาะ แก่สรจักรนี่บ่ได้
โอ้ แกจักนี่เจ้าแกใช้ได้
ทางหน้า
แกทั้งหนากันเต็มเจ้า
นี่เอาลงไว้นี่แหละไม่ก็ไว้นี่แหละ
คัดหนึ่งคัดหนึ่ง คัดหนึ่งเออ
ไปหาคนยังไม่อีกกว่านี้ กินข้าวแล้วกินปิ่งปลาคออีกพี่น้อง นี่ ปลาสูตรก็มี ก่อนสิเมื่อ มาหาปลาก็ต้องกินปลามันคุ้มเนาะต้นเนาะ หลักปลาคอใหญ่เนี่ยคู่ปิ่งไป
เอาบ่
เอามามากิน
เอาไปจากโตปลาคอใหญ่
ขาดแต่ตำมะฮุงเนาะมื้อนี้บัดเฮาเมื่อเฮาจังเฮ็ดอันนั้นกิน ตำมะฮุงคุยกับมะฮอยบ่ แซ่บอยู่บ่มะฮอยจุบ ก็ แซ่บเนาะ น้ำห้วยนะมันเลิกพี่น้องปลามันก็เลยหลายมันก็เลยตัวใหญ่ เลิกท่วมหัวเบิดแต่ละจุดนี่บ่มีหม่องใดที่ว่าตื้นเลย <laughs> บ่มีหม่องใดย่างความได้
แม่ก็
โอ้โยนมาห้อยมาใส่กันเลย คือเราเห็นอันแคบๆนะนี่นะพี่น้องลงไปนะท่วมหัว ลิบเลยหัวนะ ประมาณสองเมตรสามเมตรพู้นแหละจุดที่ว่าเลิกสุดก็มันเป็นอันห้องน้อยๆแต่ว่ามันเลิก เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้เดินทางกลับแล้วได้หลายอย่างหลายแนวอีหลีมื้อนี้ เทว่าผู้อยู่เฮือนน่ะบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง คันเข้าป่าเข้าดงกะได้แนวเมื่อผากหลาย
ถามนั่นแหละ
ทางก็แคบแคบ
เฮ้ยหามหามทางไปได้เลยวะ
ถามนั่นแหละ
หามบ่เฮาสิย่อขึ้นอยู่บ่
เกินแกคอย
ทางแคบแฮงพี่น้องเอ้ยต้องได้หามทางรถเอา มันโง่บ่ได้ หามก็บ่ได้แหละ มันบ่มีอันจับเนาะ จับไม้นี่มันก็มุนแล้ว
โอ้ เอาเอาอยู่มันหนึ่งสอง พอ
อืมพอ
คอยตันใหม่แล้วเว้ย
นี่ตัดออก
เว้ยตา
เออแล้วกันแนวเดี๋ยวอย่างมันทับหัวกัน โง่โง่โง่หน่อยนึงหน่อยนึง
โง่โง่โง่เว้ยโง่เว้ย เว้ยถอยแล้วเว้ย
ถอยเลยถอยเลย ต้นต้น เมื่อเนี่ยเอารถไปเฮ็ดซีเด้อ
มันครบไปแล้ว
ต้น ดีใจอยู่เด้อเมื่อเลย
โอ้ยโคตรดีใจเลย
<laughs> ม่วนเยอะมานี่นะ
ที่แรกนะม่วนมือที่สองมาแล้วบ่ม่วนจ้า
เออ นี่ตรงดีพี่น้องไอ้คนนี้นะตอบตรงดีเลย
มันย้อนนี่ เอามาเดี๋ยวมา
บ่มันก็บ่อยากย่าง มันก็ขี่รถน้องเฮาจังเนาะ นั่งรถกันต้องต้องมีสติเด้องาใหม่หลาย
เอาย้อนแค่เอาเลยเหรอ เอาเอาแน่
<laughs> เออ มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง
เอียนได้นะ
ปลากับเอียดนั่นเกือบเต็มคุ
ปนกันอยู่
บ่ต้นเอาลายรีบ่ต้น
ขนาดใส่กระซ้ำมันเหลือมันเก็บ
ปลา โถ่
เอาใส่ทางมันขึ้นมันก็ได้ใส่ก็ได้เป็นดีนะ
ตัวมันค่าเบ็ดของเขาเนี่ยจื้อเด้อ
เอียนนะวะ
ปลา
แล้วปลาคอนะ
ปลาคอ
ข้อนะวะง่าย
เฮ้ยเลือกเลือกปลาคอใส่นี่
จริง
มันมีเบ็ดในป่าเขาตัดนะพวกเขาอยู่ด้านไหน
เฮ้ยจึงออกมาปั้นให้ จะเลือกแต่เอียนนะเลือกปลาสะคอมัน
โมเมนต์ตัวมันเต้นออกนะบ่มีบ่ใช่
เอียนก็มีปลาคอก็มี
ไอ้เบ็ดเนี่ยคานี่ได้ คาในมือ ไอ้เบ็ดใหญ่
ปลาตัวเอียนใหญ่เนาะ
เอียนไม่จะหลุดแล้วสันเลยเอียนนะ
ใหญ่ดีเอียนนะ
โทษว่าเอียนเหวียนไปแง่แป๊บเดียวหนึ่ง
แต่ ว่าว่าเขาไปแย่เลยครับ
เบียดไปแง่ให้เต้นแล้วเบียด
ไอเบียนคือใหญ่เป็นสะ
แต่ เป็นลูกสองโล
ขาไปแย่ไหม
ก็แล้วแล้วปันปลาขอมันดีอยู่จ้ะ เนาะพี่นาง
ปันได้ได้อย่าประคอดิบลึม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 เนี่ย
ต้นมะคอยเฮาน่ะนับหน่วยได้ปันมันจังซ้ำกัน
นับนวดแล้วบ่
เอา
<laughs>
ตายตัวหนึ่งปะโค
แล้วทุกอย่างมาใส่
ตายบ่ตัวเนี้ยก็
ตายแล้วตัวนั้น
ตายบ่
เออมันตายเดี๋ยว
ตายที่สิฮากระตาย
ตัวนี้มันตายแล้ว
เอาฮักตัวมันตายอ๋ออ๋อ
เอียนน่ะลายเลยพี่น้อง
เอาออก ตัวได้ตายนะ
อันนี้ต้องอัน
ตัวตายเพราะตัวใหญ่
หากระตาย
ต้องยก
ห้างจะ
ไปปิ้ง
โป้ให้ลุงเด้อเพิ่นไปจักตกปลาไปจักแบ่งเวลาไปเอาเอียนจักเอาบักหอยนำ
ยังอ่อนอยู่
คุ้มนะมาเฮือนน่ะเมียแพงขนาด <laughs> ได้แนวกินมาผากหลาย
เออเออได้หลายตัวมากเลย แล้ว
คันมาแล้วบ่ได้แนวกินเนี่ยบ่กล้าขึ้นเฮือน
มันบ่มีน้ำสีถอกน้ำใส่น้อยนึงถอกน้ำใส่น้อยนึงมันจะบ่ออก
เอ้าคือมืดแท้ ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาหอยน่ะหลายหลาย
หาเบิ่งกล้องฝาก
เออหอยอะไรเอาไปค้าง
มีหอยใส่ถุงยาง
ค้างไว้ให้ขู่
มา ใช่ค่ะเอียนป้า
นี่เอียน
หลาย
เอียนกับปลาคอ
เออก็เดียวเอียนพอดี
จะไปจะเอียน
เอาไปเอียน
เอาแต่เอียนบ่ให้
เอาแต่เอียนเอาไว้อีพอไฟมาเยี่ยงมันด้วย เอาเข้ามาค้างไว้มันจะบ่ตาย
กูเอามาห้อยแล้วกูเห็นเอียน
ใช่ไหมนะ น้าใส่แค่
ว่าคือลูกไผ่อีกแล้วบ่กินเอียน
อืมเอาเอียน
แบ่งกันแล้วแล้วแหละพี่น้องได้ผลละประมาณนี้
อืมกินอะไรเสร็จนี้
ปลากับเอียน
บริษัทบ่เอียน
ฮะว่าได้ตาย
เอาใส่พุ้ยแล้วนี่เอียนนั่น
ตัวใหญ่ได้เอียนกะ
อืม
อ๋อทางเท้า
เอาเอาเลย
เด้เอียน
เขาไปพุ้ยด้วยครับ
มันมีมันมีหมักเบ็ดได้
ใส่พุ้ยด้วย
ยังยังตรงมัน
อืม
แมวบ่มีหนูดอก
แมวมาอะไรแมว
อือตัวใหญ่กว่านี้มันสิบ่มีหูบ่ ถ้าว่าใหญ่หลายมันมีหูเอียน
เอียน
ป้า ต้มกินมื้ออื่น
ใครไม่ใช่มาห้อยไหม แบบมาห้อย
อืมแม่ค่ะอยากบ่นเอียนตอนเคยเห็นเอียนใหญ่ มันสิบ่ดึงขลวดขึ้นมาบ่ก็ตัวใหญ่จัง
ดึงนะเสือกขาดสองบ่อง มันกัดเสือกจนขาด
ป้า อยากเห็นตอน
เออแนวทนเนาะ
ดึงมาแต่เบ็ด
<laughs>
มาขาดขนาด
เอาเอาอะไรมาห้อย
ขาดแต่มันสวมเหยื่อแล้วกรอบกรอบกรอบอยู่
นี่เราหมว เขาก็จะมาเขาจะมาละ
เอียนหลายชื่อเนาะ
นี่อันนี้นะลายสุดอันนี้นะ
อืม
นี่ลายที่สุดเลย
นำบ่ได้
ว่ามันแต่ว่าลายเลย
เอาคุกไม่ให้เอา
มันบ่ดำหูบ่
ไปเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้เฮาป้าวันนี้เราบ่เอาดอกมื้อเช้าจะมากินต้มเอียนเนาะ
นั่นแม่ปาง